ไปดูเรื่องของคนร้ายครับที่จี้ชิงทองอีกแล้ว
ค่ะ
เกิดเหตุที่จังหวัดตากถ้าจำกันได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก2วันที่แล้วนะครับวันที่15ที่ผ่านมาปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยกวาดทองไปเกือบ200 บาทครับ193 บาทมูลค่า5 ล้านเกือบ6 ล้านบาทนะครับกวาดทองไปตามตัวครับตอนนี้ยังตามไม่เจอแต่ก็พอจะรู้เบาะแสแล้วนะครับ ย้อนไปดูภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะครับอยู่ภายในห้างแห่งหนึ่งเนี่ยแหละครับคนร้ายมาแบบนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ใช้ปืนจ่อเลยนะครับแล้วจากนั้นก็บังคับให้คนในร้านทองพนักงานเนี่ยเอาถาดทองทั้งหมด7ถาดนะครับทองคำอยู่ตรงนั้นเนี่ยเอามาใส่ในกระเป๋าเป้ที่ถือมาด้วยนะครับถุงสีดำเนี่ยนะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับยังเอาเงินสดไปอีก 100,000 บาท เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างบิ๊กซีอำเภอเมืองตากนะครับช่วงเย็นของวันที่15พฤษภาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่เขารู้จังหวะด้วยว่าคนเนี่ยจะไม่มากก็คือห้างใกล้ปิดแล้วนะครับผู้คนไม่พลุกพล่านแล้ว แล้วก็ร้านค้าย่อยต่างๆเนี่ยก็เริ่มเก็บข้าวเก็บของเพื่อปิดร้านนะครับ จึงไม่ค่อยมีใครมาสนอกสนใจที่ร้านทองสักเท่าไหร่แล้วคนร้ายเนี่ยก็ไม่มีท่าทีผิดสังเกตนะครับเดินมาเนี่ยเดินมาแบบดุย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 มาเลยนะครับเหมือนทำทีท่าว่าจะเข้ามาที่ห้างตามปกติเนี่ยแหละครับไม่ได้มีเสียงดังเอะอะโวยวายนะครับมาถึงก็พูดคุยกับคนในร้านทอง ทำให้ร้านข้างๆเนี่ยไม่รู้เลยว่านี่คือการปล้นนะครับนี่คือการชิงทองไปแบบนี้ครับกวาดไปทั้งหมด7ถาด193 บาทแล้วก็ยังบอกบังคับให้พนักงานในร้านเอาเงินสดมาด้วยอีก1ปึกนะครับเงินสดอีกเนี่ยฮะเงินสดสุดท้ายอีก 100,000 นะครับแล้วจากนั้น ก่อเหตุใช้เวลาประมาณสัก2นาทีเศษๆครับนี่ฮะเอาเงินสดมาปุ๊บยังเก็บโอ้โหใจเย็นมากนะครับแล้วก็เดินจากไปฮะ
ค่ะ ทีนี้ก็มีความคืบหน้าเมื่อวานนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากได้สั่งการให้ตำรวจภูธรเมืองตากประสานกับสถานีตำรวจอื่นๆโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดแล้วก็อำเภอพบพระร่วมกับทหารและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองให้สกัดตามแนวชายแดนป้องกันการหลบหนีไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวระหว่างลงพื้นที่ก็ไปดูที่เกิดเหตุค่ะพร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ทำคดีนี้ต้องทำให้เร็วที่สุดแล้วก็เร่งติดตามเบาะแสให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะหลักฐานสำคัญคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดพยานแวดล้อมต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ติดตามให้อย่างรัดกุมซึ่งคดีนี้คนร้ายที่ก่อเหตุใช้อาวุธที่คล้ายกับปืนแต่ว่าไม่ได้ยิงอะไร
ก็มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็ส่องปืนไปยังพนักงานนะครับซึ่งเนี่ยฮะก่อเหตุอย่างอุกอาจจริงๆในขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เองก็รู้ถึงเส้นทางแล้วก็พาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วนะครับส่วนหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในที่เกิดเหตุยังได้ไม่มากพอนะครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนการค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม นอกจากกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าร้านที่จับภาพแบบนี้ไว้ได้นะครับบริเวณอื่นๆรวมถึงในห้างต่างๆเนี่ยก็จะมีการนำกล้องวงจรปิดมาดูเบาะแสของคนร้ายด้วยนะครับรวมถึงผลการสอบสวนผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายรูปร่างผอมสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีกางเกงสีขาวนะครับแล้วก็สวมหมวกกันน็อกสีแดงใช้รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อยามาฮ่าออโต้สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นยานพาหนะในการหลบหนีนะครับซึ่งเบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่คาดว่าเดี๋ยวจะจับตัวได้เร็วๆนี้แหละครับ โอ้โห
พฤติกรรมในการก่อเหตุนี่คือแบบว่า สบายใจมากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามาพอโชว์อาวุธปืนก็เหมือนแจ้งบอกข่าวอะเอาทองมาหลังจากนั้นก็เนี่ยค่อยๆหยิบใส่ถุงค่อยๆหยิบใส่ถุงนะ193
ค่ะ
บาทนะ
ไม่เร่งรีบเลยนะครับต่างจากก่อนหน้านี้ที่เวลามีการปล้นทองในห้างเนี่ยจะรีบมารีบไปเลยนะวิ่งหนีเลยอันนี้ใจเย็นจริงๆ
โอ้ไม่เร่งรีบเลยฮะ ใช่